สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากเบลเยียมค่ะ
ก่อนกลับเบลเยียมนะคะ วันนี้จะมาเก็บตก Amazing Belgium ค่ะ เริ่มต้นจากรถเมล์ที่เบลเยียมค่ะ
รถเมล์เนี่ยเป็นรถปรับอากาศนะคะ ไม่มีกระเป๋ารถเมล์นะคะ เอ้าแล้วจะซื้อตั๋วจากที่ไหนล่ะ ก็คือตามป้ายรถเมล์เขาจะมีเครื่องขายตั๋วค่ะสำหรับตัวเรานะ เราเป็นคนกลัว machine อะเวลาเห็นเครื่องเครื่องจักรอะไรที่แบบต้องตั้งสติ โอเค มึงจะไม่กินเหรียญกูใช่ไหม แล้วเวลาที่กูกดเข้าไปเนี่ย กูจะเข้าใจภาษามันหรือเปล่า แล้วแบบถ้าเกิดหยิบเหรียญช้าเนี่ย มันจะตัดการทำการหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเราเป็นคนโรคกลัว machine อะซึ่งแบบมาอยู่ในเมืองนอกเป็นเมืองแห่ง machine ทุกอย่างคือ machine คือขนาดเครื่องถ่ายเอกสารก็ยังเป็นเครื่องหยอดเหรียญ <laughs> เพื่อถ่ายเอกสารเลยนะคะ ซึ่งราคาตั๋วชั่วโมงละ สองจุดหนึ่งศูนย์ ยูโร ตีเป็นเงินไทยคือ เจ็ดสิบเก้า บาท หนึ่ง ชั่วโมงหมายความว่ายังไง หมายความว่าภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี้ยคุณจะเปลี่ยนรถเมล์สายไหนก็ได้ เออ มันจะอยู่ในราคานี้ ถ้าอย่างบ้านเราถ้าขึ้นรถเมล์คันนี้เราก็จ่าย ขึ้นอีกคันหนึ่งเราก็จ่ายใช่ไหมคะ
ภายในรถเมล์มีที่ว่างสำหรับรถเข็นเด็กด้วยนะคะ อ่าไม่มีกระเป๋ารถเมล์แล้วเราจะตีตั๋วกับใคร นี่เลยค่ะ เครื่องตึ๊ดอัตโนมัติเหมือน บี ที เอส เลยนะคะ
เอ้า แล้วถ้าไม่มีกระเป๋ารถเมล์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราขึ้นแล้วเราไม่จ่ายแล้วใครจะรู้ล่ะ คนขับเขาก็มีหน้าที่ขับเขาก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม เขาจะมีสายตรวจนะคะ สุ่มขึ้นมาค่ะ เรามาอยู่เบลเยียม สี่ห้า วันเนี่ยนะ ก็ไม่เคยเจอสายตรวจรถเมล์เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดแจ็คพอตโดนตรวจแล้วจับได้ว่าไม่ได้ซื้อตั๋วก็จะโดนปรับแบบปรับกระจุย
มาเบลเยียมได้วันเดียวนะคะ สิวขึ้นเลยค่ะ นี่ หนึ่ง สอง เนี่ย สาม ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ขึ้นมาหลายวันละ แต่ว่าไม่แห้งไม่หดไม่หายสักทีหนึ่งนะคะ มันร้ายกาจมาก แค่ข้ามฝั่งโขงมาแค่วันเดียวสิวขึ้นแล้วนะคะ อากาศมันเปลี่ยนค่ะ อากาศจากฝรั่งเศสที่เราอยู่นะคะ มันเป็นร้อนแห้ง ส่วนเบลเยียมอะค่ะ มันจะขึ้นมาทางเหนือหน่อย เพราะฉะนั้นมันก็จะชื้นๆเย็นๆค่ะ วันนี้จะลองใช้ตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ เจลแต้มสิวของ Herbista ค่ะ มันเป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ มีส่วนผสมของเหงือกปลาหมอ
ตอนแรกเราก็คิดว่าเหงือกปลาหมอคือเหงือกของปลาหมอ เนื่องจากสำนวนสุภาษิตที่ว่าปลาหมอตายเพราะปาก ไหนๆมึงก็ตายเพราะปากแล้วก็เอาเหงือกมึงนั้นมาทำเป็นเจลแต้มสิว แต่ไม่ใช่ค่ะ เหงือกปลาหมอเป็นชื่อพันธุ์พืชชนิดหนึ่งนะคะ มีใบที่เป็นแหลมๆหยึกหยักหยึกหยักแบบนี้ค่ะ
มีส่วนผสมของขมิ้นชัน แล้วก็ลูกเบนกานีค่ะ ไม่รู้ลูกอะไรนะ <laughs> ไม่รู้จักค่ะ เขาบอกว่าตัวเนี้ยสกัดมาแบบว่าเอาแต่สมุนไพรล้วนๆ ไม่ใส่สี ไม่ใส่กลิ่น ไม่ใส่น้ำหอม ไม่ใส่พาราเบน ไม่ใส่สเตียรอยด์ สเตียรอยด์เนี่ยมันจะส่งผลต่อคุณแม่ที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรนะคะ มันจะเป็นสารพิษสะสม ก็ไม่รู้จริงไม่จริงหรือเปล่านะ เขาบอกว่ายุบภายในหนึ่งวัน ก็มาลองดูนะคะ หลอดละสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ แต้มเลย เราเชื่อแล้วว่ามีส่วนผสมของขมิ้นชันเหลืองเลยอะฟิลใช้ผงพิเศษตาล่มชูชีพนะคะ ก็คือเอาไว้ทาแต้มก่อนนอนนะ เพราะว่าผงพิเศษเงี้ยทาแล้วมันก็เป็นดวงขาวเนาะ อันนี้ก็เป็นดวงเหลืองๆเงี้ย ถ้าเกิดว่าทานี้แล้วก็ไปทำงาน คนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเธอ เธอเอาเบนตาดีนแต้มสิวเหรอโนนิ้วเหลืองเหมือนเพิ่งไปทำคั่วกลิ้งมา มาดูซิว่าพรุ่งนี้จะยุบจริงหรือเปล่า
ที่เมืองหลวงของเบลเยียมเนี่ยกรุงบรัสเซลเนี่ยมีตำรวจคอยเดินตรวจอยู่เยอะเลยนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ค่ะเขาเคยมีเหตุการณ์ก่อการร้ายเกิดขึ้นมา คือคนก่อการร้ายเนี่ยระเบิดตัวเองในสนามบิน จากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงก็ไประเบิดอีกที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับการปราบปรามพวก ไอ เอส ค่ะ ตำรวจขับรถยี่ห้อ Volkswagen และตำรวจฝรั่งนะใส่เครื่องแบบสีกรมท่า ซึ่งทำให้ตาทองดีเข้าใจผิดตอนนั้นเพิ่นมาเมืองไทย แล้วเพิ่นเห็น
รปภ บี ที เอส
ยืนตะเบะอย่างนี้ครับใส่ชุดสีฟ้าเนคไทสีกรมกางเกงสีกรมเพิ่นก็เข้าไปถ่ายรูปกับรปภ บี ที เอส แล้วเพิ่นก็เอารูปมาอวดบอกว่าโหตำรวจไทยโคตร nice เลยอ่ะขอถ่ายรูปก็ให้ถ่ายใจดีมากเลยอ่ะ
แต่พอพี่ทองดีเจอคุณตำรวจใส่ชุดสีกากี ดันไปเข้าใจว่าเขาเป็นบอยสเก๊าท์เป็นลูกเสือ โอ้ย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ สิวมันยุบลงจริงๆอ่ะ ดูสิ อันเนี้ยเริ่มแห้งแล้ว ส่วนตรงเนี้ยดูดิ เล็กลงเลยอ่ะ คือมันยุบลงไม่ได้แปลว่าหายนะ แต่แปลว่ามันเล็กลง เมื่อวานตรงเนี้ยเจ็บ อันเนี้ยหายไปละ เหลือแต่รอยดำๆ นี่ตรงนี้ยังนูนๆอยู่หน่อย แต่ว่ามันยุบลงจากเมื่อวานนะ อืม ไม่ธรรมดือ ขอมีคำเตือนนิดนึงนะคะว่าใช้แล้วทาปุ๊บรอให้มันแห้งก่อน อย่าเพิ่งนอน ถึงแม้ว่าจะเป็นยาแต้มสิวก่อนนอนก็ตาม มิเช่นนั้นหมอนของคุณจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขอหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหนุนเอาไปซักเถิด
เบลเยียมขึ้นชื่อเรื่องเบียร์ค่ะ เป็นประเทศเล็กๆ แต่มีโรงเบียร์ถึง สองร้อย แห่ง ผลิตเบียร์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ชนิดแม่เจ้า แล้วคุณเชื่อไหมว่าไอ้พวกต้นกำเนิดเบียร์ แชมเปญ ไวน์ต่างๆ ที่ยุโรปเนี่ย ต้นกำเนิดมาจากในโบสถ์ มาจากหลวงพ่อ มาจากซิสเตอร์แม่ชีเนี่ย เป็นคนทำ เป็นคนคิดค้นนะคะ มีเบียร์หลายยี่ห้อที่ดังนะคะ อย่างเช่นเมืองไทยถ้าเรารู้จักกันดีก็คือฮูการ์เด้นหรือโฮการ์เด้น ก็เอาเบียร์เนี่ยเป็นจุดขายเป็นของฝากไปเลย
เบลเยียมไม่สนองรับนโยบายให้เหล้าเท่ากับแช่ง เบลเยียมบอกให้เหล้าไม่เท่ากับแช่ง แต่ดื่มไม่แบ่งเท่ากับชั่ว
อ่ะ ใครไม่อยากซื้อเบียร์ให้ ใครไม่อยากแบกเบียร์ ก็มีขายแก้วเบียร์วสัน อืม ของฝากจากเบลเยียมชิ้นต่อไปก็คือสิ่งใดๆที่เป็นรูปเด็กยืนฉี่ค่ะ ทำไมถึงต้องเป็นรูปเด็กยืนฉี่ อ่ะ เราทำคลิปวิดีโอไว้นะคะ Culture Shock ในเบลเยียม เพื่อนๆตามไปดูกันได้ คลิปนี้เราถูกปิดกั้นการมองเห็นเนื่องจากว่าชื่อคลิปมันมีคำว่าช็อก เออ YouTube ให้ความเห็นว่ามันจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นเกิดการตกใจเสียใจสะเทือนใจสะเทือนขวัญได้เนื่องจากมีคำว่าช็อกนะจ๊ะ อี YouTube มึงนี่ขวัญอ่อนเหลือเกิน อย่างคลิปบางคนอ่ะที่เขาเขียนว่าพาไปดูยิงลูกโป่งงานวัด นี่ก็ถูกปิดกั้นการมองเห็นนะ เพราะมีคำว่ายิงมันเป็นเรื่องสะเทือนขวัญสะเทือนใจนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะคะ กราบวอนขอ
ด้วยสองมือใบลานน้อยๆนี้ ฝากคลิปด้วยนะคะ
มีของฝากต่างๆนานานะคะ ออกแบบเป็นรูปบักหำน้อยคนนี้นะคะ แม้แต่ช็อกโกแลตก็ยังทำเป็นรูปบักหำน้อยเลยนะคะอุ้ยแม่จะกัดจูให้ขาดเลย
Shred some cover, share some skin.
ข้างบนเป็นแค่ที่ทับกระดาษ ไม่มีประโยชน์ กระดาษเอาอะไรทับก็ได้ แต่อันนี้มันมีประโยชน์ก็คือตรงนี้เป็นที่เปิดไวน์แล้วตรงนี้ก็เป็นที่เปิดขวด
ราคาอันละ สี่จุดเก้าห้า ยูโรนะคะ หรือตีเป็นเงินไทย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ อือหือ บักหำน้อยมาเป็นพวงเลยเด้อ หมายถึงพวงกุญแจค่ะ ปารีสเขามีพวงกุญแจหอไอเฟล แต่เบลเยียมมีพวงกุญแจเด็กยืนเยี่ยวค่ะ
หลายประเทศในยุโรปนะของฝากไม่รู้ทำอะไรก็เอาแก้วเป๊กเนี่ยแหละ แล้วก็มาเพ้นท์นะคะ ใบหนึ่งประมาณ แปดสิบบาท อีกหนึ่งอย่างของฝากยอดฮิตนะคะ คือแม่เหล็กค่ะ
Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twist to fit the mold that I am in.
ต่อไปของขึ้นชื่อลือชาที่เบลเยียมคือขนมรังผึ้งหรือว่า waffle หรือภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า gaufre
Gaufre.
gaufre เรียกยากนะคะ ขนมวาฟเฟิลของที่นี่เนี่ยข้อดีของมันก็คือกรอบนอกนุ่มใน ถ้าถามเรานะ ไม่ชอบ <laughs> เราชอบแบบนุ่มๆ นิ่มๆ แบบของบ้านเราเมืองไทยใส่เป็นไส้ข้าวโพดข้างในอย่างนี้มากกว่า ถ้าเกิดกินแบบรังผึ้งเปล่าๆเลยนะ หนึ่งยูโรค่ะ สามสิบแปด บาท แต่ว่าถ้าเกิดจะมีท็อปปิ้งต่างๆ เขาก็อลังการงานสร้างนะคะ มีราดนูเทลล่า ราดช็อกโกแลต สตรอเบอรี่แบบจัดใหญ่จัดเต็มนะคะ ตัวการ์ตูนที่ต้นกำเนิดเป็นของเบลเยียม นั่นก็คือตัวสเมิร์ฟนะคะ อีตัวที่แต่งตัวเหมือนโยคีแต่เป็นสีฟ้าแล้วอาศัยอยู่ในเห็ดนะคะ ตัวเราเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นของอเมริกานะคะ เพราะมันจะมีซีรีส์ของสเมิร์ฟเนี่ยแล้วก็มีหนังของสเมิร์ฟเนี่ยผู้สร้างก็เป็นอเมริกันนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะผู้เขียนผู้แต่งเป็นคนเบลเยียมนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะ ใครที่อายุ สามสิบ ขึ้นไปน่าจะรู้จักนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าการผจญภัยของตินตินค่ะ ตัวนี้ต้นกำเนิดก็เป็นเบลเยียมค่ะ ของฝากเพิ่นเยอะเหลือเกินยังไม่จบค่ะ ของขึ้นชื่อลือชาของที่นี่คือช็อกโกแลตค่ะ เบลเยียมเนี่ยส่งออกช็อกโกแลตเป็นอันดับสองของโลกรองจากเยอรมนี แล้วก็แปลกใจนะว่าประเทศเล็กๆอย่างนี้เนี่ยเอาพื้นที่ตรงไหนไปปลูกช็อกโกแลตวะ แล้วช็อกโกแลตเนี่ยมันจะชอบแบบฝนตกชุกอ่ะ เออ ซึ่งประเทศเมืองหนาวเนี่ยมันจะมีช็อกโกแลตได้ยังไง ช็อกโกแลตที่เด่นดังของโลกนะมันจะมาจากแอฟริกาใต้ เม็กซิโก แอฟริกา แบบเนี้ย เออ แล้วเหตุไฉนเบลเยียมถึงได้เด่นดังนะ ที่มาที่ไปก็คือว่าสมัยก่อนนะคะ เบลเยียมน่ะก็ไปยึดดินแดนของแอฟริกามาได้ แล้วตรงนั้นน่ะก็เป็นที่ที่ปลูกโกโก้ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยนำเข้าโกโก้มา เอ้า ก็ แอฟริกันก็ถูกหลายประเทศยึด ฝรั่งเศสก็ยึด อังกฤษก็ยึด เออ แล้วมันเด่นดังตรงไหน ตรงที่คนเบลเยียมอ่ะเป็นคนครีเอทีฟค่ะ เขามีหัวการค้า เนื่องจากว่ามันเป็นประเทศที่อยู่ตรงกลางใช่ไหม เป็นไข่แดง ต้องติดต่อค้าขายกับหลายประเทศ แล้วคนเบลเยียมเนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน ภาษาดัช ภาษาฝรั่งเศสได้ เพราะฉะนั้นค่ะ เขาก็เลยมีหัวการค้าอย่างเช่น เอาช็อกโกแลตมาเคลือบยา เพื่อให้รสชาติของยาเนี่ยมันไม่ขม
ไหนๆผงโกโก้ก็สีเหมือนสนิม เขาก็เลยออกแบบให้มาเป็นอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรมีสนิม ค้อนติดสนิม น็อตติดสนิม อุ้ย เออ มันก็น่าลองกินดูนะคะ
ช็อกโกแลตเบลเยียมเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะใช้คำว่าเบลเยียมช็อกโกแลตเนี่ยนะคุณจะต้องผ่านมาตรฐานการรับรองว่าช็อกโกแลตนั้นจะต้องมีส่วนผสมของช็อกโกแลตบริสุทธิ์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไม่ใช่ไม่เหมือนแบบคุณเห็นไหมพวกเครื่องดื่มคอลลาเจนบ้านเราอ่ะมีคอลลาเจนกินแล้วผิวสวย มี L-carnitine กินแล้วหุ่นดี พอไปดูส่วนประกอบข้างหลังแม่งใส่ L-carnitine ใส่คอลลาเจนแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็บอกว่าใส่ก็ใส่เออมันก็ใส่จริงๆแหละเออแต่มันใส่น้อยมากไงแต่ของเบลเยียมเนี่ยคุณจะต้องใส่ผงโกโก้น่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และผงโกโก้นั้นจะต้องละเอียดยิบแบบยิบผงเล็กกว่า ยี่สิบ ไมครอน คือมันเล็กกว่าตุ่มรับรสของลิ้นเรานะคะ เพราะฉะนั้นเวลากินช็อกโกแลตเบลเยียมน่ะเราก็จะสัมผัสได้ถึงความเข้มข้น ความหอมของช็อกโกแลตค่ะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนไม่ชอบไม่ชอบรสชาติแบบนี้บางคนชอบแบบช็อกโกแลตใส่นมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ใช่ทางของเบลเยียมนะ หรือบางคนชอบแบบช็อกโกแลตบ้านๆรสชาติไมโลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ความชอบเนาะ
วันนี้เป็นวันที่สองของการใช้เจลแต้มสิว Herbista นี่ตรงนี้ยังแดงๆอยู่นะ แต่ก็ลดลงจากเมื่อวานเยอะเลย คำเตือนสำหรับวันนี้ให้เจลมันแห้งก่อนค่อยนอน เพราะว่ามีส่วนผสมของขมิ้นชันดูสิเห็นไหมเหลืองเลย อรุณเบิกฟ้านกกาบอยบินค่ะ ผลออกมาสิวยุบจริง ยุบโดยไม่ต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยค่ะ กดแล้วไม่เจ็บแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยโอ้ยพร้อมจะเป็นหนอง ตอนนี้ไม่มีแล้วนะจ๊ะ เหลือแต่รอยดำที่เราจะต้องมาเคลียร์กัน
ตรงเนี้ยตรงใจกลางเมืองเนี่ยมันจะเป็นจัตุรัสสิ่งขึ้นชื่อรือชานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยนะคะมันก็จะมีทั้งศาลมีที่ว่าการมีอะไรแบบอยู่กันเป็นสี่เหลี่ยมอุ้ยสวยมาก แต่ถ่ายรูปออกมาไม่สวย คือมันเหมือนมันอยู่กันเป็นสี่เหลี่ยม แล้วมันบดบังแสงแดดที่ลงมา ถ่ายตรงไหนก็มืดถ่ายตรงไหนก็ดำตอนแรกกูก็คิดว่าเออมันเป็นความผิดของกูกูมันดำถ่ายตรงไหนมันก็ดำนะเออไปยืนถ่ายใกล้ๆพระอาทิตย์เทเลทับบี้กูก็ยังดำแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ ก็คือถามหลายๆคนแล้วก็ไปดูตามรีวิวในพันทิปอะค่ะรูปที่ออกมาเนี่ยถ้าเกิดถ่ายด้วยกล้องมือถือนะ
บ้งค่ะ
ถ้าจะถ่ายรูปตรงนี้ต้องมี production นะ จะต้องมีแบบที่สะท้อนแสงแฟลช ต้องมีกล้อง professional ถึงจะถ่ายออกมาสวยนะคะ นี่เห็นไหมไม่ได้ผิดที่ฉัน
ผิดที่สถาปัตยกรรมค่ะ
ต้นกำเนิดเฟรนช์ฟรายเนี่ย ชื่อมันบอกว่าเฟรนช์อะแต่จริงๆแล้วอะต้นกำเนิดอะเป็นของเบลเยียม เออ
นี่เราก็มาต่อแถวซื้อเฟรนช์ฟรายนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า กูถ่อกายหยาบมาถึงเบลเยียม กูต้องมายืนต่อแถวกินเฟรนช์ฟรายนะคะ
ที่มาที่ไปนะคะ เมื่อสมัยก่อนเนี่ย คนเบลเยียมเนี่ยเวลากินกับข้าว ก็จะมีเครื่องเคียง เป็นปลาทอดตัวเล็กๆ feel แบบปลาทอดตลาดนัดที่กินเสริมแคลเซียมอ่ะเขากินเป็นเครื่องเคียง แต่กูนะกินเป็นจานหลักนะ กินกับข้าวต้ม <laughs> เออเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยพอหน้าหนาวนะจ๊ะหิมะตกแม่น้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถตกเจ้าปลาตัวเล็กตัวน้อยเหล่านี้มากินได้ เขาก็เลยเอามันฝรั่งเนี่ยมาฝานเป็นแท่งๆๆแล้วก็ไปทอดแล้วก็มาคลุกเกลือ รสชาติมันก็อ่ะเป็นแท่งๆเค็มๆเหมือนปลาทอดตัวเล็กค่ะ ก็เลยบอกว่าต้นกำเนิดเนี่ยมาจากเบลเยียมเห็นไหมคนเบลเยียมเป็นคนคิดค้นอ่ะแล้วทำไมต้องสาระแนใช้ชื่อว่า French เขาบอกว่าเพราะว่าคำศัพท์เนี่ยคำกริยาคำว่า to French แปลว่าฝานเป็นแท่ง ชื่อเต็มๆมันคือ to French and fried ก็คือฝานเป็นแท่งและเอาไปทอด แล้วก็พูดไปพูดมา to French and fried to French and fried to French French fried เออ แต่ก็มีอีกความเชื่อหนึ่งบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยตรงเบลเยียมเนี่ยนะมันมันก็มีทหารอเมริกันเนี่ยมาช่วยร่วมรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งตรงนั้นน่ะมันก็จะมีทหารอังกฤษทหารเบลเยียมทหารฝรั่งเศสทหารอเมริกันก็มาร่วมรบจากนั้นเนี่ยทหารเบลเยียมเนี่ยก็ทำเมนูมันฝรั่งทอดโรยเกลือเนี่ยให้ทหารอเมริกันกิน แล้วเผอิญเผอิญว่าไอ้คนเบลเยียมเนี่ยนะแม่งก็พูดภาษาฝรั่งเศสทหารอเมริกันก็เข้าใจผิด คิดว่าเพื่อนทหารคนเนี้ยที่มันทำมันฝรั่งทอดโรยเกลือมาให้กูเนี่ยเป็นคนฝรั่งเศส ก็เลยได้ตั้งฉายานามอาหารมื้อนี้สุดพิเศษนี้ว่า French fried แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเรื่องเล่า คนฝรั่งเศสก็ยังเคลมว่า French fry เป็นของคนฝรั่งเศส คนฝรั่งเศสคิดค้นชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า French ซึ่งวิธีการทำเฟรนช์ฟรายของประเทศเบลเยียมน่ะก็แตกต่างจากประเทศอื่นนะคะ เริ่มต้นจากมันฝรั่งที่เขาจะมาทอดเนี่ยนะคะ เขาจะใช้มันฝรั่งเก่า เออ มันฝรั่งเก่าเนี่ยมันจะไม่มีความชื้นไม่มีความเปียก เวลาเอาไปทอดมันจะไม่ อย่างนี้เนาะเขาจะทอด สอง ครั้งด้วยอุณหภูมิต่างกัน ครั้งแรกด้วยอุณหภูมิที่มันปานกลาง แล้วครั้งที่ สอง เอาไปทอดด้วยอุณหภูมิสูง มันก็จะได้เฟรนช์ฟรายที่กรอบนอกนุ่มในวสัน
บังเอิญว่าดิฉันเดินไปเดินมาแล้วไปเจอย่านแขกในเบลเยียมค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่พาหุรัฐในเมืองเบลเยียมนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าขายอะไรบ้าง
โอชู
ของที่ขายคล้ายๆมาบุญครองเลยค่ะ มีเครื่องประดับ มีเคสโทรศัพท์ กระเป๋า ผ้าพันคอ พวงกุญแจ
In darkness, she is all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning. I never wanna leave.
วันนี้นะคะ ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I never wanna leave.